คนนี้ใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นการเอ่อรู้เห็นกันทั้งหมู่บ้านโดยมีผู้นำซึ่งไม่ใช่ตาโชนะณตอนนั้นนะคะอืมโดยมีผู้นำซึ่งไม่ไม่ใช่ตาตาโชคนนี้นะเออ ใครเอาข่าวมาพูดอีกแล้ว <laughs> อันนี้ได้ยินการเล่านิทานไง <laughs> เออนะก็เลยไปหาความจริงก็เลยไปไปถามมาให้นะและเงินก็ เข้าถ้ำผาแอกนะไม่ได้เข้ากระเป๋าใครคนใดคนหนึ่ง นะ เงินเงินที่การเงินที่ได้จากการขายวัตถุโบราณชิ้นนี้นะคะเข้า ถ้ำผาแอกค่ะนะตรงนี้นะคะไม่มีการลักขโมยอะไรอย่างที่ที่ที่มีในนิทานนะ ไม่มีการลักขโมยหรืออะไรเอาไปขายแล้วเอาเงินไปใช้นู่นนี่นั่นอืม อืมค่ะหน้าตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ฟังคลิปเสียงนะจะให้ฟังคลิปเสียงอ่าของของพ่อที่เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ณช่วงนั้นเป็นยังไงเนาะอืมเหตุการณ์ช่วงนั้นเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมถึงได้ทำไมชาวบ้านถึงได้ตัดสินใจขายวัตถุโบราณชิ้นนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปฟังกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเปิดให้ฟังอันนี้ก็ขออนุญาตพ่อแล้วนะแต่ว่าพ่อบอกว่าเอาเสียงไปเปิดได้แต่ว่าพ่อไม่อนุญาตให้ให้อ่าเขาเรียกว่าไงให้เห็นหน้าเพราะว่าพ่อไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ฟันปลอมมาพ่อกลัวไม่หล่อ <laughs> พ่อออกมาหาพ่อออกมาหาที่บ้านที่กกอกนะอืมนะพ่อบอกว่าให้เอาแต่เสียงนะ <laughs> ลืมใส่ฟันปลอมมา <laughs> อ่ะลืมใส่ฟันปลอมมาเอาแต่เสียงออกนะไม่ต้องถ่ายหน้า <laughs> เพิ่นว่า <laughs> อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง <laughs> อาหารนะอืมอ่านักเนาะเออเพิ่นไม่ได้เตรียมตัวมาเนี่ยบ่รู้ได้ว่าลูกสิสัมภาษณ์จ้า <laughs> ไม่รู้ว่าลูกจะสัมภาษณ์ก็เลยบอกว่าเออไม่ให้เอาหน้าออกนะกูไม่ได้ใส่ฟันปลอมมาเพิ่นว่า <laughs> เนี่ย
มันมันคืออะไรมันเป็นระฆังมันเป็น
มันมันเป็น มัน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 เป็นรูปมันนะมันมันพังหมดแล้วมันมันเหลือแต่
ได้ยินไหม
ไม่มันเป็นมันเป็นฆ้องเหรอหรือว่ามันเป็นกลองหรือว่า
มันเป็นกลอง
อ๋อ
มันเป็นกองนะพ่อเคยเห็น
เป็นกลอง
มันไม่กลองหรอก เป็นกลอง
แล้วทีนี้ เขาเจอเหรอ
เออชาวบ้านเนี่ยไปไปเจอเจอเราขึ้นไปถวายถ้ำภูผาแอก
อ๋อชาวบ้านเป็นคนไปเจอ
อ่า นั่นแหละ
เจออยู่แถวไหนแถว
อยู่แถวไอ้นั่นแหละ ใกล้กับนาเขา ผู้ใหญ่ช่างนะ
อ๋อ
ขึ้นไปเปิ้ลพุ่นล่ะ
อืม
กลางคืนออกของพระถ้ำ
อือฮึแสดงว่าหมายถึงว่าไอ้
แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในนาเขาเลยมันอยู่
ใกล้ๆอืม
ตรง ตีนภู เขาไปหา ได้หายังเขาเลยเห็น
อ่า ทีนี้ก็เอาไปถวาย
เอาไปเอาขึ้นไปถวายอาจารย์ลิ้น
อืม
หลังจาก สองพันห้าร้อยสิบห้า อาจารย์ลิ้นไอ้ มรณภาพ ชาวบ้านก็ เห็นว่าเขาเอาไปขาย
อ๋อมีชาวบ้านเอาไปขาย
ได้เงินมาเท่าไหร่ไม่สองหมื่นหรือสามหมื่นอยู่ละ
ณสมัยนั้นเนาะ
ทำไม
ฮะ กี่ปีมาแล้วเนี่ย
สองพันร้อยสิบห้าสิบหกมา
อ๋อสองพันห้าร้อยสิบห้าสิบหกเอาไปไปขายได้เงินตั้งสองสามหมื่นเลยเหรออืม
มันเป็นวัตถุโบราณ
อ๋อ
มันเป็นของโบราณ
เป็นของโบราณเนาะแต่อันหมายถึงมูลค่ามันไม่ใช่ทองแท้
เป็นของโบราณ
อืมไม่ใช่ทองคำเลยมัน
ไม่ใช่ทองแท้นะ
เออไม่ใช่อ๋อ
เป็นทองทองเหลืองเป็นทองเหมือนกับพระพุทธรูปเลย
อืมเป็นเหมือนเป็นทองเหลืองแต่ว่าได้ที่ได้มูลค่าเพราะเป็นของ
อืม
ของของเก่า
เก่า อ๋อ อ่าอืม เรื่องก็เป็นแบบนี้เนาะ เออแล้ว
ต้อง ถามไอ้ ผู้ใหญ่เก่าหรือผู้ใหญ่แอมรุ่นนั้นนะ
อ๋อขายช่วงผู้ใหญ่แอมเนาะ
อืม
อืม ค่ะ ก็แสดงว่าเป็นของที่ชาวบ้านไปเจอ
ชาวบ้านไปเจอ
แล้วก็เอาไปถวายอ่าถ้ำพระ
ถวายถวายทำผู้พระเอก
ถวายให้พระอาจารย์ลิ้นนะใช่ไหมแล้วทีนี้พอพระอาจารย์ลิ้นอ่ามรณภาพ ก็เลยชาวบ้านก็เลยเอาไปขาย
เห็นว่าอย่างนั้นนะ
อ๋อ เอ่อโดยที่ไอตัวตัวที่ เขาเรียกกองใช่ไหมกอง
อ่าเป็นรูปรูปลักษณะเหมือนกับกองนั่นแหละ
รูปลักษณะ
เพราะว่ามันได้ผุพังไปบ้างแล้วนะ
อ๋อเป็นผุพังบ้างแล้ว
เพราะมันมันฝังอยู่ในดินเหมือนมัน
อืม อ่าตัวนั้นอ่ะอืมอ่าไม่ใช่ทองคำแท้แต่ว่าเอาไปขายนะไปขายได้ราคาเพราะว่าเป็นของเก่าเป็นของแบบว่า
อืม
เขาเรียกว่าอ่าโบราณวัตถุ
เออเวลาวัตถุนะ
อืมเนาะ
แต่ก็เป็นหลักอายุมันก็เป็นร้อยปีแล้ว
อือฮึ อ่าโอเค เข้าใจเรื่องแล้วทีนี้ก็อ่าคน อ่า ทีเนี้ย อ่าพอเอาไปขายใช่ไหมในสมัยของอ่าผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งเนาะ อ่าผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งแล้วเขาก็เอานำเงินอ่ะเข้าวัดใช่ไหมพ่อ
เอาวัดนำเงินมาบูรณะ
อืม บูรณะวัด
บูรณะวัด
อ๋อค่ะคือไม่ได้เอาไปขายแล้วก็เอาเงินไปส่วนตัวนะคะตัวตัวนี้เนาะ
เห็น
อืม
เขาว่าอย่างนั้นแล้วว่าเอามาบูรณะวัดแต่ว่าไม่รู้จะก็ไปขายยังไปใช้ยังไงไม่รู้เพราะว่ามัน
อ่า
ช่วงนั้นเป็นกำลังบ้านเมืองกำลังนั้นอยู่
อ๋อช่วงนั้นกำลังวุ่นวาย
กำลังวุ่นวายอยู่
อ๋อบ้านเมืองกำลังวุ่นวายก็เอ่อแต่ว่าเอ่อผู้ใหญ่บ้านก็รับรู้เนาะในการขายครั้งนี้ใช่ไหมอืม
รู้ผู้ใหญ่
อ่าแล้ว
แต่พวกนี้ยังไม่ทันมันมันเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไอ้นี่นะผู้ใหญ่ใหม่นี่ก็ผู้ใหญ่
ตาชอนะไม่ได้ทันไม่ได้ดำรงตำแหน่งตอนนั้น
อืม ยังไม่ได้ทันยังไม่ได้
ยังเกิดมาทัน
ยังเกิดไม่ทันนะคะอ่าคนที่กำลังอันพูดถึงนี้ยังเกิดไม่ทันเหมือนกันพ่อบอกอืมยังไม่เป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
อืมยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ่าผู้ใหญ่ตอนนั้นมันจะเป็นผู้ใหญ่แอม
อือฮึ
กับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
อ่าจำชื่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอีกคนนึงอีกอีกคนนึงเนาะอ่าซึ่ง
จำชื่อ ที่ต่อเนื่องกันมา
อ่าก็ณตอนณเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่บ้านเมืองวุ่นวาย
บ้านเมืองกำลังวุ่นวายอยู่
อืมบ้านเมืองกำลังวุ่นวาย อ่าแล้วก็มีการแสดงว่าไม่ได้ทำอะไรโดยพลการก็คือชาวบ้านก็รู้รู้เห็นด้วยใช่ไหมในการซื้อขายในการเอาไอไอตัววัตถุมงคลเอาวัตถุโบราณนี้ไปขาย
อ่าก็รู้เห็นกันแล้ว
น่ะเขารู้เห็นกันหมดค่ะ
อ่ารู้เห็นหมดเนาะอืม
รู้เห็นกันทั้งบ้านทั้งหมู่บ้าน
อ่าก็ แล้วขายมาแล้วก็ไอในส่วนที่ว่าเอาเงินทำเอาเงินเข้าไปบูรณะวัดอะไรพวกนี้ก็คือหมายความว่าเอ่อขายไปแล้วเอาเงินมาก็เอามาใช้ในการบูรณะวัดแต่ว่าไอเรื่องรายละเอียดว่าทำอะไรอะไรเนี่ยคือพ่อไม่รู้อืม
อืมไม่ไม่ไม่รู้เพราะว่า มันอยู่คนละหมู่บ้านกัน
อืม
อืมพ่อ
ตอนนั้นครับ
อันนี้พ่อไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าเงินอ่ะเข้าไปใช้อะไรบ้างแต่ว่า
พวกมันยังเคยเป็นยังไม่
อือฮะ
เรียนอยู่ตอนนั้น
คนในหมู่บ้านรู้หมด
อ๋อตอนนั้นพ่อก็ยังเด็กอยู่
สองพันร้อย ไม่ได้เด็ก
เท่าไหร่แล้ว
เป็นครูแล้ว
อ๋อเป็นครูแล้ว ตอนนั้น อ๋อ เป็นครูตั้งแต่อายุเท่าไหร่พ่อ
สองพันร้อยสิบห้า
ไม่พ่อน่ะอายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบเอ็ด
อ๋อเป็นบ่าวแล้ว
ตอนนั้นพ่ออายุยี่สิบเอ็ด
<laughs> พ่อครูอายุยี่สิบเอ็ดสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าพอสองพันห้าร้อยสิบห้า อืมช่วงนั้นมันเป็นช่วงวุ่นวายอยู่พอดีเหรอพ่อ
สองพันสิบห้าถึงสองพันร้อยยี่สิบห้ามันจะเป็นช่วงที่
อ๋อ
พ่อกำลังเล่า
ตกเกิดมันกำลัง
ยี่อ๋อยี่ห้าก็หนูเกิด อืม ค่ะก็ประมาณนี้นะคะในเรื่องของอ่าระฆังทองกองทองของทองอะไรเนี่ยนะคะมันมันเอ่อ แต่พ่อบอกว่าอ่าลักษณะของของสิ่งของตัวตัวนี้นะคะสิ่งของนี้นะคะจะคล้ายๆกลองเนาะ
ขายของ
พ่อเห็นไหมพ่อเห็นด้วยตาไหม
ขึ้นไปทำปูใบเอกเห็น ก็กว่าเม็ด เม็ดก็กว่านะ
เมตรยี่สิบ
อยู่ในนั้นเนี่ยเพราะว่ามัน
อ๋อ
มันมันพังมันอะไรก็เห็นแต่ขอบข้างล่าง
อ๋อ
มันจะเป็นรูปกบ
เป็นรูปกบ
จำได้ว่าเป็นรูปกบแต่รูปอย่างอื่นมันไม่ได้ดู
อ๋อแต่ว่าลักษณะมันเป็นกองแน่นอน อ๋อแต่ว่ามันผุพังอะนะคือมันมันมันโดนดินถมใช่ไหม
เออน้ำมันพัดมันดิน
อ๋อ
พัดน้ำพัดมาดินมาถม
อือฮึ น้ำพัดดินถมแล้วทีนี้ชาวบ้านไปเจอ
ชาวบ้านไป ไปหาอยู่หากินเขาก็ไปเจอมั่งเลย
อ๋อก็เลยเรียก
แต่ว่าจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนเจอคนแรก
อ๋อจำไม่ได้ว่าใครเจอคนแรกแต่ว่าพอพอเอาขึ้นมาแล้วขุดขึ้นมาแล้ว
ต้องต้องต้องไปถามผู้ใหญ่เอง
อ๋อค่ะตอนนี้ผู้ใหญ่เอ๊ะยังมีชีวิตนะคะ
ยังอยู่อยู่นะ
อืมยังมีชีวิตอยู่นะคะ
ตอนนั้นคนที่ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่แอมนะคะ
เรื่องนี้ก็เกิดเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบห้าใช่ไหม
มัน แต่ว่าเขาพบเห็นน่ะประมาณสองพันสิบห้าสิบหกเนี่ย
อ่าสิบห้าสิบหกนะคะ ค่ะ
เฮ้ย ก่อนนั้นก่อนนั้น
ก่อนนั้นอีกเหรอ
พบ
ก่อนนั้นเพราะว่าอาจารย์นี่มันลงไปไอ้ อันนั้นไปมรณภาพไปเมื่อเดือนพศสองพันร้อยสิบห้า ก่อนนั้นก่อนนั้น
อืม <coughs> หมายถึงเจอก่อน
แต่ว่าไม่รู้พศไหน
อ่า <coughs> แต่ว่า ข่อยกับว่าได้เกิด
ขายตอนขาย ตอนเอาไปขายนั่นหลังจากอาจารย์ล่วงลับไปแล้ว ทำอะไร ขายแล้วไม่ได้เข้ากระเป๋าใครหรอกเราเขาก็ได้ยินว่าเขามา บูรณะวัดว่าอะไรนี่นะ
ชัดเจนนะคะว่าไม่ได้เข้ากระเป๋าใครเป็นการส่วนตัวนะคะขายเสร็จแล้วก็นำเงินนั้นมาบูรณะวัดนะคะแต่ในส่วนที่ในส่วนของบูรณะถ้ำผาแอก
บูรณะถ้ำ ถ้ำผาแอกไม่ใช่วัด
นะคะเออถ้ำผาแอกนะคะ
ถ้ำผาวัดถ้ำผาแอก
งานนี้นะคะคือไม่ได้มีใครอ่าเอาเข้ากระเป๋าส่วนตัวนะคะเอ่อก็เข้าบูรณะถ้ำผาแอกนะคะ
ไม่มีการลักขโมยด้วย
ช่วงนั้นมันช่วงนั้นมันมันมันไม่มีใครอยู่เนาะท่านล่วงไปล่วงล่วงไปแล้วนะทีนี้พวกที่หาซื้อ
อืม
ของเก่า
อืม
วัดป่า วังดงอยู่บางกุตูมน่ะรูปพระรูปอะไรเนี่ยเขาเอาไปหมดเลย
อ๋อ
อืม
คือหลังจากที่พระอาจารย์ พระหลวงปู่ลิ้นนี่เสียไปแล้วล่วงไปแล้ว
เออ ล่วงไปแล้ว
ก็มีคนเอ่อซื้อของ
พวกของเก่ามา
ของเก่าของอะไร
ถ้าเอาไว้เขาก็จะมาเขาจะมาขโมยเอาไปอีกเพราะว่าช่วงนั้นมันของเก่าเป็นราคา
ขโมย อ๋อ เหตุผลเหตุผลที่ทางเงินนี่ขายอ่ะเพราะว่าถ้าเก็บไว้มันไม่มีใครดูแล
ไม่มี
ไม่มีใครดูแลเดี๋ยวจะมีขโมยขโจรนี่ขโมยไปเปล่าๆก็เลยขายเพื่อที่จะนำเป็นเงินนี่มาไว้บูรณะถ้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
อยู่ในถ้ำเนี่ยนะ
อืม
เขาไปงัด งัดเอาพื้น
อ๋อ
ตรงตรงฐานพระพุทธรูปนะข้างล่าง
อ๋อ
งัดเอาของที่มีราคาเพื่อชาวบ้านชาวอะไรเข้ามาเอามาเหมือนกับ อยู่ในโบสถ์อ่ะ
อ๋อมันก็จะ
เขาเอามา ถวายมาอะไรแล้วก็ไออาจารย์ก็เอาไว้ในใต้
อืมอืม ไว้ใต้ฐานพุทธรูป
ใต้ฐานพระรูปทีนี้เขาก็ไปงัดไปค้นเอา
อ๋อนี่คือสาเหตุนะคะ
ช่วงนั้นนะช่วงละหาไอ้ พูดไปของ ของดีว่างั้นนะ
อ่าช่วงนั้นของขลังของเก่า
เออของขลังของเก่า
เอออันนั้นเนาะเพราะว่าบ้านเมืองก็เป็นวุ่นวายอะไรด้วยเนาะ
เยอะ เออตามถ้ำตามอะไรนี่ เขาจะไปหาหมดเลยพระอะไรอยู่ในถ้ำเนี่ยพระเล็กๆพระใหญ่ก็เขาเอาไปหมด
ค่ะ อือฮึ โอเค
แต่ เขาเอาเงินไปทำอะไรนะก็ได้ยินว่าเอามานั่นวัด
เอามาบูรณะเนาะ
แต่ว่าเรา บูรณะวัดแต่ว่า
แต่เราก็ไม่รู้รายละเอียด
ไม่รู้รายละเอียดว่าเขาเอามายังไง
อืม อือฮะ
ให้ใคร
โอเค มีบางคนมาคิดอย่างโอเคค่ะรู้เรื่องนะคะว่าอ่าสรุปให้ฟังแล้วกันเนาะว่าอ่ามีการพบเจอนะคะกองนะคะกองโบราณนะคะอ่าตัวนี้นะคะแล้วก็ทางชาวบ้านนี้ได้เอาขึ้นไปถวายให้กับทาง
มันเป็นวัตถุโบราณ
เออเป็นวัตถุโบราณเนาะเป็นวัตถุโบราณซึ่งซึ่งสภาพก็
จะเป็นกองหรือเป็นอะไรก็ไม่แน่ชัดเพราะว่ามันผุพังไปบ้างแล้ว
อ๋อค่ะเป็นเป็นเป็นวัตถุโบราณแต่เราเรามองไม่ออกแล้วว่าเป็นอะไรกันแน่เนาะอืมนะคะก็มีการเอาไปถวายให้กับทางอ่าหลวงปู่ลิ้นเนาะที่ถ้ำผาแอกนะคะ
อืมเป็นวัตถุโบราณ
ค่ะแล้วหลังจากที่หลวงปู่ลิ้นนะคะมรณภาพแล้วก็ล่วงลับไปเนาะทางชาวบ้านนี่นะคะก็มีก็เกิดความเขาเรียกอะไรนะมันมีมันมีความวุ่นวายในใน
มัน ถ้าเจ้าบ้านก็เห็นว่าถ้าเอาไว้น่ะมันจะเสียหาย
ถ้าเอาไว้ มันจะเสียหาย
แล้วคนจะมาขึ้นไปขโมยไปลักเอาไปขาย
เออ
อืมก็เลยพากัน
สรุปตกลงกัน
ตกลงกันเอา
ว่าจะเอาไปขายแล้วก็นำเงินนั้นนะไว้เก็บไว้บูรณะถ้ำเนาะค่ะณตรงนี้นะคะเพราะว่าในช่วงนั้นบ้านเมืองวุ่นวายอะนะคะมันมีเหตุการณ์
ตอนนั้นมันมีคอมมิวนิสต์อยู่
คอมมิวนิสต์อะไรพวกนี้ด้วยมีก่อการร้ายอะไรด้วยนะคะก็เลยชาวบ้านก็เลยสรุปตกลงตกลงประชุมกันว่าเออจะขายเอาอ่าพวกของโบราณของเก่าของอะไรพวกนี้เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ในการที่ ขึ้นไปรื้อค้น ได้ฐานพระพุทธรูป
สาวไร่
จบ
อ่าพอ
โอเคนะคะ